สบายดี สบายดีพี่ๆ FC เบิดทุกคนเด้อเนาะ มื้อนี้น้องลี่จะพาพี่ๆ FC ไปเบิ่งอาหาร แบบอาหารหายากเนาะ ที่ทางชนบทเพิ่นกินกัน แต่อันนี้จะเป็นกินแบบบางคนเนาะ บางคนกินเนาะ ก็คืองูนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องลี่จะพาพี่ๆ FC ไปเบิ่งงู ที่เพิ่นไปใส่มองแล้วมันถืกมองเนาะ แล้วมื้อเช้านี้เพิ่นโทรมาหาพ่อน้องลี่ว่าให้พ่อน้องลี่หั้นไปเอาเนาะ ถ้าอยากกิน แล้วก็เพิ่นสิขายโตหนึ่ง 100,000 กีบ ก็คืองูเหลือม แต่ว่าเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี้ว่าเปลี่ยนใจแล้วว่าบ่ขายแล้วว่าซั่น แล้วน้องลี่จะเข้าไปเนาะ ถ่ายให้พี่ๆ FC เบิ่งว่าโตงูเหลือมนั้น 100,000 กีบก็ประมาณ 200 บาทเนาะ 3 กิโลเนาะ แต่ว่าเพิ่นได้สองโต โตงูเหลือมนี่เพิ่นบ่ขาย เพิ่นสิเอาไว้กิน แล้วเพิ่นสิให้พ่ออีกโตหนึ่ง บ่แม่นงูเหลือมเนาะ แล้วน้องลี่สิเข้าไปเอา แล้วก็ไปถ่ายให้พี่ๆ FC เบิ่งเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ๆ FC จงใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อเนาะ เพราะว่าการกินของกินแต่ละท้องถิ่นมันบ่คือกันเนาะ อาจจะแปลกสำหรับคนแบบคนที่บ่เคยกินเนาะ แต่ก็ธรรมดาสำหรับคนที่กินเนาะ ซึ่งน้องลี่ก็บ่กล้ากินดอกเนาะ แต่ว่าพ่อเพิ่นกิน เพิ่นเคยกินมาตั้งแต่น้อยเนาะ แล้วเพิ่นก็เลยว่ากินเนาะทุกคนเนาะ ถ้าหากผู้ใดเคยกินก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อเนาะ ถือว่าเป็นอีกอาหารหนึ่งที่แบบ สิว่าจั่งใด ซอกยากหั้นนะทุกคน แบบปีหนึ่งได้กินดำเทื่อหรือว่าสองเทื่อ บางเทื่อก็บ่ได้กินเนาะ อิงตามเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่ๆ FC ไปเบิ่งเนาะ บ่แน่ใจว่าโตแท้หั้นสิใหญ่ส่ำใด เพราะว่าน้องลี่ก็บ่เคยเห็นเนาะ น้องลี่เคยเห็นแต่เอื้อยลินดาที่ลาวต้มส้มงูเนาะ แล้วมื้อนี้น้องลี่ก็อยากมาถ่ายให้พี่ๆ FC เบิ่งเด้อเนาะว่างูที่น้องลี่จะพาพี่ๆ FC ไปเบิ่งนี่มันเป็นจั่งใด งูเหลือมหั้นเป็นจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคน อันงูให้มันอยู่เฮือนพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะ อยู่ในบ้านพุ้น เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยเนาะ
และก่อนว่าเอามาเฮืออันพระตาคต
เอาออกเบิ่งเลยพ่อ
เอาออกแล้วแม่ เอาออกเดียนซะ สิได้ให้มันเดียนเลยเว้ย มันเยอะนี่ เออ ก็เลยอู้
ถืกมองวะ
แหละ
ไข่ก็
อุ้ย
ไข่เจ้าอย่างนี้
จ่อไข่นะ
ยัดไข่ในกระปุกนี่
ไข่ตายมันกินตัวปลา
กินอิ่ม
งูป่าวะ คือว่าเป็นอย่างนี้
มันกินตัวปลา
ไม่ท้องมัน มันบ่ยาวนะงูนี่เนาะ
งัวนี่ไปคือนี้ทำนี้ เกี้ยงอยู่มาเลย
อืม
ว่าสิเอามาให้เจ้าเลยบ่
ถ้าคือว่าสั่นเนาะ
เนี่ย ตัวนี้เด้เด้
ให้เบิ่งตัวนั้นไหมเหรอ
งูเหลือมอยู่นี่อยู่ในโรง
ยังบ่ตายตัวนั้น
ท้องแล้วก็จับค้อนไว้พร้อม
<laughs>
ยังแหงไหมท้องแล้วก็จับค้อนไว้ ดังไฟพร้อมลนพร้อมได้หรอข้าว เฮ็ดพร้อม จึงได้กิน
ปาดคอเลือด
เอาเลือดไปดิ
เลือดแป้ง
โอ้
เลือดแพง
ยว่านี่
เฮ็ดลาบเลือดครับ
มันหาไปซื้ออะไรตาม
ตัวใหญ่ก็หั่นก็บ่อย่างวะ
อุ้ย
ลายดึง
อืมเป็นอันนี้
จับหัวมันแม่กดจับหัวมันออกมาเลยนะมันบ่เด้ง
เออสิไปกล้าจับได้วะ
ได้ ปิ้นแล้วจับคอมันสิบ่เจ้าก็ได้คอมันก็อยู่คอมัน
<laughs> อืม อืมเป็นตาย้านเนาะ
นี่
เออ
จับแล้วเจ้าก็จับเบื้องนี้แล้วก็เอาออกมันนี่
ยานเห็นเนาะ
เอาอีรถทอกละเอียดลี่อันนั้นแล้วแล้วก็ปล่อย
<laughs> โอ้ย
อีลี่เอ็ดแล้วแล้วก็ปล่อยเออพ่อมึงยับไปซะแหละลี่
พูดน่ะ
เอ็ดคือเขาเอ็ดนะเอ็ดเอาไอ้พดเอ็ดนั่นน่ะ
เอาตัวเดียว
เอาอันไส้คอน่ะ บ่อันเขาเฮ็ดเขาเอ็ดกันเลย
โอ้ ได้แหละสำคัญแล้วนะ
ยื่นเล่าตัวอันเอาอันเยอะๆเลยนะ
เออ
เกี่ยวขอ
เออเนี่ย
เอ็ดแมรี่ท่าแมรี่นี่
โอ้ย
เกี่ยว
เหี่ยวเด้
อันยังก็บังหน้าอันกล้องคุณว่าพอก็ได้ฟางจับตะโตนี่
โอ้แห้งคักอันนั้นนะโอ้แห้งคักวันนี้นะ
เออก็จะว่าอะไรเด้มันยังแห้งเด้
3 โลวะนะ
อืม
008 088
คุณน่ะ
มีเลขเด้
บอกเลขความ088เด้
มื้อนี้วันศุกร์เด้มื้อนี้เลขออก
โอ้เห็นบอก
โอ
เกี่ยวเลย้เด้นะ
ยเด้
เด้เอาเลยลี่
เกี่ยวแขนให้นะ
เออ
เออ
โอ้หัดแห้งพอแล้วนั่น
ตัวใหญ่นี่เป็นตาย้าน
เพิ่นไปหาป่าแล้วเพิ่นได้
ได้งูใหญ่
โอ้มันเกี่ยวเด้หั่นน่ะ
เกี่ยวแขนพอ
เสือฟ้างูในตำนาน
หัน
โอ้มันหัดแน่น
เมียก็จับอันนี้สระ
โอ้
เด้เนาะ
บ่เมีย
โห
เมียก็จับอันนี้ผัวจับอันนั้นนะ
เอาได้อย่างนี้คือได้และบ่
สิเฮ็ดอันใดกินหั่นน่ะ
บอล
นั่นแหละ
งาบ่
ไฟมันดังให้กันบ้านให้
อันนี้เด้เอาแนวเดินนี่นะ
อันนั้นก็กัน
คือว่าได้
แห้งบ่มีแห้งเสื้อผู้มี
อะไรที่มอง
เอ
แห้งไหม
อ
เออ
ส่วนลุน
จับเอา
มีแห้งตอนนี้
โอ้มึงมันเกี่ยวหั่นน่ะ
มันบ่เมื่อบ่มาเมื่อคืนนี่นะ เด้ อุดค่าน้ำมันแล้วก็มาเลยเมื่อคืนนี้โอ้ยเมื่อย
ได้กุดคานมันขายปลาในช่องเส้นซี่ขายนกได้อันได้แปดเอ็น40,000สี่ตัวตัว10,000เด้
อืม เออ
พอดีจ่ายหมด
มึง
เออ
มันเกี่ยวมัน
50,000 เรื่องเงินมา203,000 น้ำมัน
จะไปจับคอมา
รถนี้มาเติม
ไม้ออกแล้วไหม
40,000 มา แล้วดูดเอา30,000แล้วก็จงไว้รถคันแดบ่มันดูดผมหมดได้
อืมหลุดมาเลยเนาะ
อ่า
เอามันไปท่งปูส่งป่าขี่ไปนี่เด็ก
อืม สมพอตัวใหญ่เนาะมันหัดนั้น
โอ
ขี่
หัดนี้
้ย
แล้วก็ขี่ไปนี่ขี่มา
ตาย
หัดหดขวยตัวใหญ่
อืม
30,000ก็เต็มกระตุกก็พอดี
เสื้อเป่าเลย โอเค
นี่เอาไปนี่
นี่ไม่ โลกเตะข้าเบี้ยงเขาเลย
เว้ยเว้ย
เขาเอิ้นว่าเตะข้าเบี้ยง
ก่อนแล้วน้องก่อน
นี่ก็มันมันเลือกที่มันนั่นบุคคล
ตกเขือนั้นตกลง มันตกเขือกินรถมันตกลึกทำไมนี่
อ่ะโอ้ย ยานที่ก่อนเอ้ย มันโลดตุ๊บเลยทำอะไรตายว่ะ
เหมือนเสื้อยอดค่าที่ ก็คือเลย
แค่เขากำลังให้อาปาก
เสื้อยอดค่าเดียว
ยานเสี่ยง
หลังจากที่ลกขนแล้วแล้วเพิ่นก็ต้มเลยเนาะ นี่ โอ้ต้มเป็นโตเลยนี่นะ มีไข่มันว่าอันนี้น้ำมันติ เออต้มในนี้ละสิเฮ็ดอันเดอกิน ตัวนี้ละแม่นสิเอามือเอาไว้นี่พอ โอ้ อันนี้สั้นเนาะงูตัวนี้ ตัวนี้นี่ติ จนว่าเต็มหม้อ4 โล อันนี้เพิ่นต้มเพิ่นก็เอาหัวตะไคร้ใส่เนาะ แล้วก็ปรุงรส บ่แน่ใจว่าเพิ่นปรุงรสจังใดอันนี้บ่เคยกินบ่กล้ากินเนาะ นี่ เมื่อกี้นี้เพิ่นมีแต่หล่น หล่นแล้วเพิ่นก็ ขั่วเนาะ ขั่วแล้วก็มาต้มเลย คิดว่าจะเอาหนังออกบ่ได้เอาออกเนาะ นี่ เมื่อกี้นี้ก็หล่นอยู่บ่อเนี่ยเนาะ แต่ว่าบ่ได้มาเบิ่งตอนเพิ่นขั่วเพราะว่าเมื่อกี้นี้เอาแม่บางไปส่งอยู่ มาแล้วเพิ่นขั่วแล้วแล้วก็ต้มละเนาะนี่ ต้มส้มตินี่ เพิ่นสิต้มส้ม เนาะ ประมาณนี้เด้อทุกคน อัน สำหรับการ กินงู เฮ็ดต้มส้มงูเนาะ เพิ่นก็น่าจะคือเฮ็ดคือต้มส้มงูทั่วไปเลยเนาะแต่ว่าน้องลี่บ่ได้อันกินเด้อเนาะ ก็มีแต่มาถ่ายให้พี่ FC เบิ่งว่าวิถีชีวิตการ ดำรงชีวิตอยู่ลองซานนี่ก็คือเพิ่นกิน กินบ่คือกันเนาะแต่ละชนเผ่าชนเผ่าม้งนี่เพิ่นสิกินแบบ กินง่ายเนาะกินง่ายกว่าคนลาวถ้าคนลาวนี่สิแบบกินแบบ ทั่วไปเลยเนาะอันใดที่กินได้ก็กินเลย ทีนะเนาะงูนี่เพิ่นก็กินแต่ว่าบ่ได้กินว่าทุกคนเด้อเนาะ กินแค่แบบบางคนเนาะบางคนซื่อๆส่วนหลายจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนี่บ่ค่อยเนาะบ่ค่อยเห็นเลยเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวน้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อเนาะเพราะน้องลี่มีธุระแล้วก็อีกอย่างก็ พ่อแปลงจักได้เนาะเสียงดังเนาะ ก็ประมาณนี้เด้อเนาะก็เอาคลิปวิถีชีวิตอยู่ลองซานมาฝากพี่ FC ในคลิปนี้น้องลี่สิขอตัวลาไปก่อน อันเดี๋ยวน้องลี่จะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งใน EP ต่อไปเพราะว่าพ่อหันจะเอางู ตัวที่เพิ่นเอาให้หัน3ตัวงูสั้นหั้นนะเมื่อกลับบ้านเนาะเดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่พุ่นให้เบิ่ง EP ต่อไปว่าพ่อสิเฮ็ดหยังกินหรือว่าสิย่างแห้งบ่ บางคนก็ย่างไว้กินเนาะ เฮ็ดแบบถนอมอาหารย่างไว้กินดนสินะเนาะแต่อันนี้เพิ่นต้มเมื่อโตเลย เนาะ ก็ประมาณนี้เด้อเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกัน EP ต่อไปเด้อเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย